เจริญพรท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลาย หลวงพ่อดรสังคมครับ มาที่ Khok Nong Na ดาราโมเดลอีกครั้งหนึ่งครับ นานๆที ได้มาเยี่ยมมาชมความอุดมสมบูรณ์ ความร่มรื่นนะครับเออดูสิครับท่านผู้ชมครับ Khok Nong Na ดาราโมเดล นะครับของคุณ เขมนิจจามิกรนะครับคือคุณแพนเค้ก นะครับพื้นดินแห่งนี้ที่เธอได้ ตั้งใจ นะครับ ซื้อเอาไว้ แล้วก็สร้างป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างตามแนวทางพระราชดำรินะครับ ปลูกไม้สูงกลางเตี้ยเรียดินไม้หัว แบ่งพื้นที่ทำนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูสิครับสวยงามมากครับท่านผู้ชม ท่านใดสนใจอยากจะมาเยี่ยมมาชมแปลงของเธอจริงๆนะครับโอ้โหร่มรื่นมาก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ห้าร้อยห้าสิบแปด จอบแรกที่นี่ครับโดยมีท่านอาจารย์ดรวิวัฒน์สัญญกำธรมาเป็นกำลังใจนะครับแพนเค้กก็เดินจากบ้านหลวงพ่อสังคมเลยเดินมาสามกิโลโอ้โหไม่ยอมเหนื่อยดูสิครับกระท่อมน้อยของแพนเค้ก นะครับซื้อและก็สร้างไว้นานแล้วท่านผู้ชมก็ยังอยู่ได้ร่มเย็นเสมอครับ ขอบคุณแม่หน่อยนะครับ ที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณครอบครัวของ แพนเค้กเขมนิจจามิกรนะลูกที่ อุตส่าห์เสียสละเงินทองมาซื้อที่นาแล้วก็มาทำโครงการ Khok Nongนาป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวทางพระราชดำริเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างของของชุมชนของเรานะครับ ดูสิ นานแล้วสิบปีพอดีครับบ้านหลังน้อยของเธอ ดูสิครับ มีพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ กระท่อมน้อยของแพนเค้ก นะครับ ดูป่าที่อุดมสมบูรณ์ของเธอครับท่านผู้ชม เออเป็นตาอ่อนซ้อนครับ ป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง มีไร่มีนาอุดมสมบูรณ์ครับหลวงพ่อ ดรสังคมฝาก ให้ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ดูแลครับ เดี๋ยวเราจะ เก็บ หาเอา ดูสิครับ โอ้ยดูสิครับท่านผู้ชมหน่อไม้ นี่หน่อไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปฝากแม่หน่อย นะครับดูสิครับหน่อไม้โอ้หน่อไม้หวาน เดี๋ยวจะให้ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ เก็บไปฝากที่บ้านเธอครับเพราะว่าเป็นผลผลิตที่เราช่วยกันดูแล นะครับส่งไปให้ แม่หน่อยแล้วก็ครอบครัวของ คุณ แพนเค้กเขมนิจนะ ท่านผู้พันได้ได้กินได้ทานได้ใช้กัน พาท่านเดินลัดเลาะมาดูนาด้วยนะครับ นาเราก็หว่านให้ครับ พอเกี่ยวข้าวเสร็จ ปกติเราก็ส่งข้าวอินทรีย์ไปให้ครับ ทั้งบอยกับแพนเค้กเขมนิจจามิกรนะครับ เป็นพื้นที่ที่ติดกันครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับที่นี่โคกหนองนาดาราโมเดลของคุณ แพนเค้กเขมนิจจามิกรโอ้สวยงามร่มรื่นร่มเย็นที่สุดครับท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมโคกหนองนา ธนาคารน้ำของคุณบอยพิษณุนิ่มสกุลครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอเจริญพร โคกหนองนา ดาราโมเดลที่ ตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์